สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับวันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ โดยผมจะหยิบยกเกมบิ๊กแมตช์ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลมาพูดคุยกันนะครับ ถือว่าเป็นเกมสำคัญนะครับ มีผลกับการลุ้นแชมป์แบบเต็มๆเลยนะครับ ว่าลิเวอร์พูลจะชิงความได้เปรียบขึ้นมาเป็นจ่าฝูงได้หรือเปล่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยมีทีมไหนนะครับในพรีเมียร์ลีกที่โดนนำด้วยระยะห่างถึง สิบสี่ คะแนน แล้วกลับมาเป็นแชมป์ได้นะครับ ก็ต้องดูแลครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่สำคัญมากๆ อาจจะไม่ใช่เป็นเกมที่ตัดสินทุกอย่างว่าทีมไหนจะเป็นแชมป์แต่ว่าเรื่องของโมเมนตัมก็สำคัญสุดๆนะครับ ไปดูความพร้อมมาหน่อยครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงนี้เนี่ยผู้เล่นที่มีปัญหาการบาดเจ็บตัวหลักแค่คนเดียวนะครับ ก็คือรูเบน ดิอาสเกมนี้ก็ยังคงพลาดต่อไปนะครับ ผู้เล่นอย่างไคลวอลเกอร์ที่ได้พักขออภัยนะครับ ที่ติดโทษแบนในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกได้พักมาวันนี้จะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับ ก็จะเล่นแบ็คขวา แล้วก็โยกเอาเจาคันเซโลไปเล่นแบ็คซ้าย คู่เซนเตอร์ ยังเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือลาป็อกเล่นคู่กับจอห์นสโตน ตรงกลางก็ชุดใหญ่ของแมนซิตี้ในช่วงหลังก็จะเป็น นักเตะอย่างโรดี้ เควินเดอบรอยรวมไปถึงแบร์นาโดซิลวานะครับ ส่วนตัวรุกเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ ฟิลโฟเดนน่าจะได้ออกสตาร์ทแหละริยาสมาเลสก็เป็นอีกคนหนึ่ง ส่วนอีกคนหนึ่งก็เบียดกันระหว่างลาฮีมเซอร์ลิงกับแจ็คกิลลิชนะครับ ส่วนหงแดงลิเวอร์พูลครับ สภาพทีมก็มีปัญหาความฟิตเล็กน้อยของโรเบโตฟิมิโนแต่ก็เชื่อว่าวันนี้ฟิมิโนไม่ได้เป็นตัวจริงอยู่แล้วนะครับ สามประสานในแดนบนดิโกโชต้าจะกลับมาสตาร์ทเป็นตัวจริงครับ เล่นร่วมกับโมซาร่าแล้วก็ซาดิโอมาเน่นะครับ ตรงกลางเตียโกอาคันตาร่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็ฟาบินโยแนวรับก็เป็นชุดใหญ่นะครับ เทนเนสเดอร์อาร์โนแอนดูโรเบอร์สันเชลมาติปแล้วก็รวมไปถึงเฟอร์คิวฟานไดประตูก็เป็นอลิซงเบเกอร์เหมือนเดิมนะครับ เกมนี้ดูแล้วถ้าว่ากันตามตรงนะครับทั้งสองทีมเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับ ทั้งความมั่นใจทั้งคุณภาพของผู้เล่น สิ่งที่จะเป็นการวัดแพ้ชนะในเกมนี้เนี่ยผมมองว่าคุณภาพที่มัน drop ลงมาเล็กน้อยของแมนซิตี้กับการไม่มีรูเบนดิอาสทำให้แนวรับอ่อนไปพอสมควรนะครับ เพราะว่าดิอาสถือว่าเป็นแนวรับที่แกร่งทั่วแผ่นนะครับ ทั้งการ organize ในเกมรับเอยลูกหนักเอยการอ่านเกมเอยดีทุกอย่าง พอมาเป็นลาป็อกกับจอห์นสโตนมันก็โดนเรียกได้ว่า drop ไปหน่อยในตรงนี้ ยิ่งมาเจอเกมรุกของลิเวอร์พูลตอนนี้ที่โอเคแหละซาร่าอาจจะไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด แต่พวกเขายังมีตัวสำรองอย่างหลุยส์ดิอาสที่ก็พร้อมจะลงมาพลิกเกมถ้าเกมมันไม่ดีขึ้นนะครับ ส่วนองค์ประกอบอื่นๆก็ ถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนอกจากรูเบน ดิอาสที่เป็นความแตกต่างแล้วเนี่ยตัวสำรองลิเวอร์พูลก็จะมีตัวที่จะลงมาพลิกเกมได้มากกว่ากับแท็กติกต่างๆของเจอร์เก้นคล็อปนะครับส่วนเป๊ปกวาร์ดิโอลาเองเนี่ยเปลี่ยนตัวสำรองลงมาถ้าโฟเดนลงเป็นตัวจริงอยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าตัวสำรองจะไม่ค่อยมีตัวที่ลงมาแล้วฝากความหวังไว้ได้นะครับกาเบรียลเชซุสเองรวมไปถึงคนอื่นๆก็ยังดูลงมาเล่นเป็นสำรองแล้วฟอร์ม drop ไปในช่วงหลังทำให้เป๊ปเองก็ไม่ค่อยกล้าเปลี่ยนทีมเท่าไหร่นั้นผมมองเกมนี้ครับลิเวอร์พูล เป็นทีมที่มีลุ้นถึงขั้นบุกไปเอาชนะแมนซิตี้ได้เพื่อจะชิงความได้เปรียบกับการลุ้นแชมป์นะครับทีเด็ดเจ็ดสิบเจ็ดดาวครับฟันธงไปเลยครับวันนี้ให้เชียร์ไปที่หงแดงลิเวอร์พูลครับ